สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ดูเหมือนว่าสื่อมวลชนนั้นให้ความสำคัญกับข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้ามากนะฮะ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นว่าข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าหรือแม้กระทั่ง การทำงานของคณะกรรมาธิการปรองดองของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนั้นมีความสำคัญมากสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนั้นพยายามทำอยู่นะครับจริงแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่ประธานคมช.พยายามทำอยู่นั้นก็พอเข้าใจได้ว่าท่านพยายามแก้ไขปัญหาที่ ท่านได้เคยช่วยสร้างไว้ในอดีตนะฮะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เห็นใจพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเหมือนกันนะครับเพราะความพยายามที่สร้างความปรองดองในชาติ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยข้อเสนอจากสถาบันพระปกเกล้าก็เป็นข้อเสนอที่ น่าสนใจและน่านำมาพิจารณาอยู่ดีแต่ว่าเหตุผลหลักที่ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อเสนอต่างๆเหล่านี้เพราะว่า มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากไงฮะ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากให้กับ ระบบการเมืองไทยที่เป็นอยู่คือในความเป็นจริงเนี่ยปัญหาในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับโครงสร้างทางการเมือง และกฎเกณฑ์ในการเล่นเกมทางการเมืองที่ไม่ค่อยเป็นธรรม กับฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งแต่ว่าให้ความเป็นธรรมมากเป็นพิเศษให้กับฝ่ายที่มิได้มาจากการเลือกตั้ง คำถามประจำรายการในวันนี้ผมก็เลยถามว่าข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย คุณเห็นว่าควรที่จะรับ หรือไม่ควรที่จะรับนะเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้หรือไม่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเนี่ย ควรที่จะรับฟังข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้า หรือไม่นะครับ วี หนึ่ง ควร วี สอง ไม่ควรนะครับก็แล้วแต่มุมมองและกันเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันได้ในสังคมและผมเข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้ ท่านบิ๊กบังก็จะเปิดให้มี การแสดงความคิดเห็นจากทางสถาบันพระปกเกล้าเป็นเวทีสาธารณะ ประชาชนก็อาจจะมีโอกาสในการซักถาม แต่อย่างที่ผมพูดนะฮะอย่างคดีคตสเนี่ยนะถามจริงๆเถอะ ถ้าไม่ drop คดีทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันมีคดีไหนที่เขา สืบต่อไปได้บ้าง คือทุกเรื่องที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อเล่นงานอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและพรรคพวกเนี่ย มันไม่มีแม้กระทั่งเรื่องเดียวนะฮะที่ในที่สุดแล้วเนี่ย ชนะขาดในศาลแบบที่ประชาชนเสียงส่วนใหญ่เขายอมรับว่าเฮ้ยชนะจริงๆคือคนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยไหมฮะกับคำวินิจฉัยให้ยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ย มันไม่มีใครเขาเห็นด้วยหรอกฮะแล้วในความเป็นจริงถ้าไปดูเนื้อหาทางกฎหมายแล้วก็เหตุผลในการที่ใช้ยึดทรัพย์ของคุณทักษิณเนี่ย ในความเป็นจริงก็ไม่สามารถเอาชนะ เอาชนะใจคนที่เขา ติดตามเนื้อหาสาระของการต่อสู้คดีตั้งแต่แรกทั้งนั้น แต่ว่าพูดง่ายคือมันเป็นคดีที่ยึดทรัพย์ไปแล้วเราไม่มีใครสามารถทำอะไรได้แต่ว่าถามว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยกับการยึดทรัพย์หรือไม่เขาเห็นว่าการยึดทรัพย์เป็นความเป็นธรรมหรือไม่ส่วนใหญ่เขาไม่เห็นว่าเป็นความเป็นธรรมหรอก คดีที่ดินรัชดาไม่ต้องพูดถึง นะฮะทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่ทิ้งคดีที่กตสทั้งหมดต่อให้ปล่อยให้ปปชเขาทำหน้าที่ต่อ มันก็ไม่มีคดีไหนสักคดีเดียวที่จะไปจบด้วยคำพิพากษาผิดสำหรับนักการเมืองคนใดคนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาให้มีคณะกรรมการปรองดองรับข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าให้มาทิ้งคดีพวกนี้คดีพวกนี้มันคือขยะอยู่แล้ว เพราะว่าเนื้อหามันไม่มีมันหักล้างทางกฎหมายไม่ได้จริงๆเพราะในช่วงปี สี่สามถึงสี่เก้า มันไม่มีอะไร เอาล่ะไปเรื่องเบาๆแล้วกันนะฮะผมหาเรื่องที่สนุกสนานที่สุดมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเห็นในวันนี้มัวมากาดาฟีนะ นะพูดถึงเรื่องของ ความต้องการที่จะเข้าสู่อำนาจแล้วก็ความ ความโลภมากจนแบบมากเกินไปนะฮะผมคิดว่ามานั่งดูการเมืองไทยมันมันไม่ได้เห็นรสชาติอย่างนี้ที่แท้จริงเพราะว่า นักการเมืองไทยหรือผู้นำฝ่ายเผด็จการการเมืองไทย แต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เท่าที่คนนั้นบางทีวาดภาพให้เห็น แต่ว่าอย่างในลิเบียนี่แย่จริงๆไงฮะ คนนั้นคือฮานิบาลกาดาฟีเป็นบุตรชายคนที่สี่ของมัวมากาดาฟีมัวมากาดาฟี เสียชีวิตไปแล้วนะฮะแต่ว่าฮานิบาลกาดาฟียังมีชีวิตอยู่อยู่แล้วก็ลี้ภัยอยู่ในประเทศอัลจีเรีย เป็นบุตรชายคนที่สี่นะครับที่มีกับภรรยาคนที่สอง ฮานิบาลเนี่ยมีข่าวคราวรายงานออกมาว่าเขาเคยได้ไปสั่งเรือเรือครูซ นะฮะเข้าใจก็แตกต่างนิดหนึ่งนะฮะ อภิมหาเศรษฐีส่วนใหญ่หรือ บุตรชายของผู้นำเผด็จการส่วนใหญ่ในแอฟริกาหรือในตะวันออกกลางเนี่ย บางทีเขาก็จะไปชอบสะสมรถยนต์ใช่ไหมฮะบางทีชอบสะสมนาฬิกาอย่างไซฟกาดาฟีเนี่ยชอบสะสมนาฬิกาเป็นเป็นลูกชายคนหนึ่งแต่คนนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่ชอบสะสมรถยนต์ ไม่ได้ชอบสะสมแม้กระทั่งเรือยอชต์เรือยอชต์นี่เป็นเรื่องเด็กๆธรรมดาทั้งๆที่เรือยอชต์เนี่ยแพงมาก คนนี้ชอบสะสมเรือครูซ นะฮะให้ดูภาพนิดหนึ่งว่าเวลาผมพูดถึงเรือครูซเนี่ยมันเรือขนาดไหน คือเรือยอชต์เนี่ยถ้าซื้อมาเนี่ย สิบยี่สิบคนคุณจัดงานปาร์ตี้ได้ แต่ถ้าให้ดูภาพต่อไปเนี่ยเรือครูซเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างเรือครูซในเครือของเนี่ย เอ็ม เอส ซี เนี่ย และนี่เป็นขนาดของเรือที่ ฮานิบาลกาดาฟีไปสั่งทำนะฮะ จุได้ประมาณ สามพันห้าร้อย คนที่เขาไปสั่ง แล้วในที่สุดเนี่ยเขาไปสั่งแล้วค้างไว้เสร็จแล้วพ่อเขาถูกโค่นจากอำนาจพอดีเขาก็เลยต้องลี้ภัยไปอยู่อัลจีเรีย เรือลำนี้บริษัท เอ็ม เอส ซี เนี่ย ซึ่งเป็นบริษัท cruise line รายใหญ่เนี่ยไปซื้อมาจากผู้ผลิต หลังจากที่ฮานิบาลกาดาฟีสั่งทิ้งไว้ แล้วไปซื้อมาด้วยเงิน ห้าร้อย ห้าสิบ ล้านยูโร ห้าร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเรือลำนี้ที่ฮานิบาลกาดาฟีไปสั่งทำเอาไว้แล้วไม่ธรรมดานะฮะนอกเหนือไปจากที่สามารถจุจำนวนคนได้ถึงสามร้อย สามพันห้าร้อย คนเนี่ย ฮานิบาลกาดาฟีได้สั่งทำเป็นเป็นอ่า เป็นแท้งพิเศษแท้งน้ำซึ่งต้องเก็บน้ำเค็มจุได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัน ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ เขามีแท้งเก็บน้ำเค็มได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตันเนี่ยเพื่อ ให้ฮันนิบาลกาดาฟีเนี่ยสามารถทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ พิพิธภัณฑ์ปลาฉลาม คือเขาจะเลี้ยงปลาฉลามเนี่ยข้างในเรือ ฉลามประเภทอะไรบ้าง มีทั้งหมด สาม ประเภทนะฮะที่เขาเตรียมที่จะเลี้ยง ทั้งหมด หก ตัวที่จะเลี้ยงในเลี้ยงใน ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันน้ำน้ำทะเลที่เขาจะใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะมีเป็น Tiger Shark White Shark เข้าใจว่านี่เป็น White Shark อันนี้ฉลามธรรมดานะฮะ แล้วก็มีฉลามหัวเสือฮะ แล้วก็เสร็จแล้วมี Black Tip Reef Shark อย่างละสองตัว ทั้งหมด หก ตัว แล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องจ้างบุคลาบุคคลผู้เชี่ยวชาญปลาฉลามเนี่ยไว้คอยดูแลปลาพวกนี้ แล้วก็จะเชิญบรรดาเพื่อนๆของฮันนิบาลกาดาฟีมาขึ้นเรือครูซแล้วก็ไปเฉลิมฉลองกันจัดงานปาร์ตี้กลางทะเล นี่คือชีวิตของ ฮันนิบาลกาดาฟีปัจจุบันฮันนิบาลกาดาฟีก็ยังอยู่นะฮะอยู่ในประเทศอัลจีเรียแล้วก็ลี้ภัยอยู่ นะนี่คือความต้องการแบบที่ โลภมากอย่างไม่รู้จักพอและก็ไม่พอเพียง นะของตระกูลกาดาฟี ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ เว็บไซต์ Al Jazeera มีเป็นสกู๊ปข่าวนะครับเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าสหประชาชาติเนี่ยต้องเลือกที่จะเข้าไป แทรกแซงการทำงานแทรกแซงการเมืองของประเทศที่ไม่รู้จักดูแลประชาชนของตนเอง คือไม่ใช่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศอย่างซีเรียหรือลิเบียหรือตุนิเซียหรืออียิปต์เท่านั้นแต่ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศอย่างเช่นกรีซโปรตุเกสที่ไม่สามารถรักษาสถานะ ความมั่นคงทางรายได้ของประชาชนทั่วไป ทำให้ประชาชนนั้นหิวโหยทำให้ประชาชนนั้นไม่มีงานทำ ทำให้ประชาชนนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลได้ คราวนี้ก็มีคนที่เขาเขียนบทความเสนอไปถึงสหประชาชาติว่าควรที่จะเข้ามาเล่นบทบาทนี้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีวิกฤตเศรษฐกิจในทั้งสหรัฐแล้วก็สหภาพยุโรป หลายคนก็เริ่มคิดว่า วิกฤต เศรษฐกิจในสหรัฐแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยบางทีเนี่ยควรจะเปิดทาง ให้สหประชาชาติเข้าไปมีบทบาทบ้างนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้าง ใหม่เหมือนกันเพราะว่าปกติ ยู เอ็น จะเข้าไม่เข้าไปยุ่งกับประเทศไหนยกเว้นซะว่ามันมี วิกฤตการณ์ทางการเมืองในประเทศในแบบที่มีสงครามกลางเมืองและมีผลข้างเคียงไปไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าในกรณีของโปรตุเกสหรือกรีซเนี่ย ถึงแม้มีวิกฤตเศรษฐกิจขั้นรุนแรงในประเทศแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะมีประชาชนอพยพไปอยู่ประเทศอื่น นะ ยู เอ็น ถึงเขาต้องเข้าไปยุ่งมันไม่ถึงขนาดนั้นถ้าถึงขนาดนั้นไม่แน่ ยู เอ็น ก็อาจจะเข้าไปยุ่งก็ได้และอาจจะมีความชอบธรรมในการที่จะเข้าไปยุ่ง พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะฮะพูดกันต่อฮะเรื่องของของแพงเนี่ย ต้องสรุปนิดนึงว่าจะเอายังไงดีนะฮะเห็นประชาธิปัตย์เขาจัดตั้งศูนย์แพงทั้งแผ่นดินเนี่ยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดเรื่องนี้กันครับ มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลแต่ละรัฐบาลเข้ามาเนี่ยเขาจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำกันหมด พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเขาก็สัญญากับประชาชนว่าจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ จะมีผลในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าจะมีทั้งหมดเจ็ดจังหวัดที่จะทำให้ค่าแรงขั้นต่ำนั้นสูงถึงสามร้อยบาทหรือมากกว่านั้นสามร้อยบาทต่อวันซึ่งถ้าเทียบกับมาตรฐานสากลนั้น ก็ยังถือว่าต่ำมากนะครับแล้วก็สามร้อยบาทต่อวันเนี่ยจริงๆแล้วก็คุณก็ยังไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากสักเท่าไหร่ นะครับในบางจังหวัดเนี่ยเป็นชีวิตที่ยังธรรมดาธรรมดาอยู่ไม่ได้ถือว่ามีฐานะ ที่อยู่ในระดับปานกลางเลยด้วยซ้ำไปเป็นค่าแรงขั้นต่ำที่ทำให้ประชาชนนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ทำอย่างนี้บ่อยนะฮะ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาก็ไม่ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแบบนี้ ย้อนกลับไปในสมัยที่พรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งเข้ามาเขาก็ไม่ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแบบนี้ ก็มีครั้งนี้นั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามที่จะบอกท่านผู้ชมแล้วก็ฝ่ายอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ นะฮะว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่การสร้างบรรทัดฐาน ที่ยอดแย่ว่าอยู่ดีๆรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย จะเข้ามายุ่งกับทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามากำหนดนะฮะ ให้ผู้ประกอบการนั้นต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอยู่ทุกครั้ง โทษทีนะฮะอย่างมากเนี่ยนะฮะ อย่างมากเนี่ยนะฮะ สี่ปีหน แล้วถ้าแค่สี่ปีหนคุณรับไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วเพราะฉะนั้นสามร้อยบาทต่อวันเนี่ย เลิกบ่นสักทีมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องให้บ่น มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องให้บ่น สี่สิบสอง บริษัทที่จะไปยื่นเรื่องกับศาลปกครองให้ศาลปกครองนั้นจัดการโทษทีฮะ คุณมีสปิริตแค่นี้ทำไมคุณจะทำไม่ได้แล้วถึงเวลาคุณขึ้นราคาสินค้าของคุณเนี่ย ผมไม่ว่าเลยถ้าเกิดคุณเจอค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทแล้วราคาสินค้าของคุณมันจะต้องแพงขึ้นรัฐบาลก็ต้องปล่อยให้คุณขึ้นราคาสินค้า แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเลยนะฮะโทษทีอย่ามาฉวยโอกาส แล้วบอกว่าประชาชนมีกำลังซื้อสูงขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะขึ้น ราคาสินค้าของคุณถ้าคุณฉวยโอกาสนั้นก็แสดงว่าคุณแย่แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนอื่น establish ให้เคลียร์ว่าสามร้อยบาทต่อวันน้ำมันดิบราคาแพงในตลาดโลกซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับนโยบายของรัฐบาลแต่ว่าเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองระหว่างประเทศระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลแล้วก็สหรัฐเนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ย เรื่องสองเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะต้องมาบ่นเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งสามร้อยบาทต่อวันมันต้องทำเรื่องน้ำมันดิบแพงมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นอกเหนือการควบคุม ไม่ใช่เรื่องที่ต้องให้บ่น ใครจะขึ้นราคาสินค้าเพราะว่า ต้องเพิ่มค่าแรงให้กับคนงานขึ้นไปเลย ดีขึ้นไปเลย คุณจะรับก็ได้ ถ้าคุณจะรับไป profit margin ของคุณน้อยลงก็ดี ถือว่าคุณมี spirit แต่ถ้าเกิด profit margin ของคุณถึงขั้นติดลบ คุณขึ้นไปเลย แล้วรัฐบาลต้องปล่อยให้ขึ้น แต่โทษทีฮะ ถ้าเกิดคุณจะมาขึ้นราคาของข้าวแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ที่ขายอยู่ข้างถนน เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำมันสูงขึ้นถึงสามร้อยบาท มันไม่ใช่เรื่องฮะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งโยงบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำถึงสามร้อยบาทในเจ็ดจังหวัดแล้วอยู่ดีๆของมันจะแพงทั้งแผ่นดิน มันเป็นวิธีการจับแพะชนแกะโยงไปโยงมาเพื่อให้คนฟังแล้วเชื่อเชื่อในทฤษฎีนี้แล้วถึงเวลาก็โทษรัฐบาลว่าเห็นไหมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสองร้อยบาทถึงเวลาไม่เชื่อฝ่ายอุตสาหกรรมถึงเวลาข้าวยากหมากแพงแพงทั้งแผ่นดินฝ่ายค้านจัดการรัฐบาลได้สื่ออคติเล่นงานรัฐบาลได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าโยงกันให้ผิดผิดทั้งทั้งที่ข้อมูลมันไม่ได้ระบุไว้อย่างนั้น หลายคนที่ยังไม่เชื่อผมพรุ่งนี้คุณฟังผลประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินดูสิฮะ คุณฟังผลประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินดูสิว่าเขาจะให้สัญญาณว่าเงินเฟ้อมันน่ากลัวขนาดไหนเขาจะให้สัญญาณในวันพรุ่งนี้และผมจะพูดไว้ล่วงหน้าเลย ว่ากนง.จะให้สัญญาณว่าเขาเป็นห่วงกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจมากกว่าปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น จากภาวะเงินเฟ้อแต่เขาจะเขียนนะฮะว่ามันมีสัญญาณว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อในบางแคตตากรีของสินค้าแต่ว่าไม่ใช่แพง ทั้ง แผ่นดิน แดงทั้งแผ่นดินเนี่ยนี่จริงนะฮะ ถ้ามันไม่แพงทั้งแผ่นดิน อย่างไรก็ดีนะฮะก็แบ่งออกเคลียร์ผู้ประกอบการที่ต้นทุนสูงขึ้นเพราะ ค่าแรงขั้นต่ำมีผลกระทบต่อคุณคุณขึ้นไปเลย แต่ถ้าคุณรับได้ คุณตัด profit margin คุณมี spirit ชื่นชม แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ขึ้นไปเลย ส่วนในบรรดาที่มานั่งโยงว่าเฮ้ยค่าแรงขั้นต่ำสูงขึ้นแล้ว คนมีกำลังซื้อมากขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาสินค้าอย่างนี้คุณแย่ แล้วผมก็ยืนยันอีกครั้งนะฮะผมกินข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวข้างถนนทุกวันเมื่อกี้เพิ่งออกไปกินข้าวมันไก่หน้า Voice ที วี ราคาเท่าเดิมกับปีที่แล้วเจ้านี้เขาเรียกผมสามสิบบาทต่อจาน สามสิบบาทต่อจานปีที่แล้วก็สามสิบบาทผมไปกินอีกเจ้าหนึ่งตลาดอีกที่หนึ่งปีที่แล้วยี่สิบห้าบาทปีนี้ก็ยี่สิบห้าบาทผมไปกินข้าวมันไก่อีกร้านหนึ่งอร่อยมากเลยเนื้อไก่ดีมากเลยฮะเขาให้เต็มๆเลย จานละห้าสิบบาท ปีที่แล้วห้าสิบปีนี้ก็ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกการทำสำรวจเนี่ยกรุณาเลือกให้ถูก และอย่าเทียบผิดร้านเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาเจ้าไหนแพงมันก็แพงเจ้าไหนถูกมันก็ถูกต้นทุนมันอยู่เท่าเดิมและมันไม่เกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูการประชุมกนง.พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ ยังมีหลายประเด็นครับ ในเว็บไซต์ mother jones dot com นะครับเขามีกราฟที่แสดงถึง เงินบริจาคสำหรับ แคนดิเดตพรรค Republican แต่ละคน แล้วก็รวมไปถึงแคนดิเดตของพรรคเดโมแครตบารักโอบามาด้วยนะครับ เทียบการบริจาคเงินจากเศรษฐีใหญ่ๆในสหรัฐปรากฏว่าผู้สมัครพรรค Republican เนี่ยได้มากกว่านะครับ จะให้ดูกราฟนิดนึงนะฮะ ขึ้นให้ดูนิดนึง ปรากฏคนที่บริจาคนะฮะจะเห็นเป็นสีๆเลยว่าเชลดอนแอนเดอร์สันเนี่ยเป็นเจ้าของคาสิโนในลาสเวกัสบริจาคเงินให้กับคนสมัครของพรรค Republican แล้วก็ในขณะที่เจฟฟรีย์แคทเซนเบิร์ก movie producer เนี่ยถ้าเป็นสีสีฟ้านั้นเป็นผู้สมัครก็คือโอบามานะฮะคือโอบามาได้รับเงินเนี่ยจะเป็นสีฟ้า แต่สีแดงเนี่ยจะเป็น Republican ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแซนทอรัมกิงกริชหรือรอมนีย์กราฟนี้มันแสดงให้เห็นว่ายอดบริจาคในครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เริ่มมีการหาเสียงมาประมาณปีหนึ่งแล้วเนี่ย Republican ได้เยอะกว่านะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ช่วงที่มีริกเพอร์รี่แล้วก็มิเชลบัคแมนแล้วก็เฮอร์แมนเคนด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามสี่ คนเนี่ยนะฮะ Republican ได้ไปเยอะกว่า แล้วก็มาจากเชลดอนแอนเดอร์สันมากที่สุดเจฟฟรีย์แคทเซนเบิร์กก็เป็นผู้บริจาคสูงสุด ถ้าพูดถึงคนคนเดียวสำหรับบารักโอบามานะครับก็ให้เห็นกันนิดหนึ่งก็เป็นยุคที่เศรษฐีในสหรัฐนั้นมีอิทธิพลต่อการเมืองมากยิ่งขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าผลการตัดสินของศาลฎีกาศาลสูงสุดของสหรัฐเขาระบุว่าบริษัทสามารถบริจาคเงินอย่างไม่มีขีดจำกัดได้นะฮะผ่านกองทุนพิเศษที่ตั้งขึ้นมาที่เรียกว่า Super Political Action Committee หรือ Super PAC Daily Quote ในวันนี้ แดนซีโก้นะครับสอนอยู่ที่ ยู ซี แอล เอ ไม่ได้สอนทั้งรัฐรัฐศาสตร์จริงแล้วเขาเป็นคนที่สอนทางด้านน่าจะเป็นจิตวิทยานะฮะเข้าใจว่าเขาเขาไม่ได้ไม่ได้มาสายสายรัฐศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ แต่ว่าเขาบอกว่า the river of tolerance is bounded by rigidity on one bank and by chaos on the other อันนี้ผมชอบ ไม่ต้องแปลแล้วกัน foreign policy dot com นะครับ มีเป็นสไลด์โชว์ที่เขาตั้งชื่อว่า Babes in Warland เด็กฮะ child soldier แต่ไม่ใช่ child ฮะ baby soldier ฮะ คือเป็นทหารตั้งแต่เด็กเลยฮะ ถือปืนอย่างนี้ฮะ ก็ตอนนี้กระแสของ แอล อาร์ เอ Lord's Resistance Army ของโจเซฟโคนีก็แพร่สะพัดไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะฮะ ที่เราพูดถึงเนี่ยโจเซฟโคนีเนี่ยเขาก็มีเด็กทหารอย่างนี้อยู่ในเครือของเขา แล้วเขาก็ใช้ประเทศ Central African Republic แล้วก็ประเทศซูดานใต้นะ South Sudan เนี่ยเป็นแหล่งพักพิงในการวางกองกำลังของเขา ในการที่จะวางแผนเพื่อโค่นรัฐบาลยูกันดานะฮะก็เป็นกลุ่มที่อเมริกาเขาก็มีความตั้งตกตั้งใจว่าจะเข้าไปปราบให้ได้นะครับ แต่ว่ามีทหารเด็กเยอะนะที่อยู่ในเครือของโจเซฟโคนี Lord's Resistance Army สรุปผลนะครับปรากฏว่าที่ถามกันว่า คณะกรรมาธิการปรองดองของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินควรที่จะรับข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าหรือไม่เนี่ย ผู้ชมรายการนี้นะฮะร้อยละสามสิบบอกว่าไม่ยอมรับฮะ ร้อยละสามสิบบอกว่าไม่เอาด้วยทั้งๆที่ฝ่ายที่เขา เป็นฝ่ายที่ต้องการกำจัดเครือข่ายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยนะฮะ สรุปออกมาว่า ตกลงแล้วเนี่ย นะฮะยอมรับเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ยอมรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะได้ได้ดูด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ ตกลงเอายังไงกันแน่ผู้ชมรายการนี้ ทั้งๆที่ข้อเสนอนี้อาจจะดีสำหรับ ฝ่ายของคุณทักษิณก็ได้แต่อย่างที่บอกฮะ มันอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ข้อเสนอนี้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาจจะดีสักกว่า นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมติดตามรายการ World Update วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ